ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องพระสมเด็จ ยุคหลังของหลวงพ่ออ่อนนะครับที่ สร้างขึ้นหลังปี 2500 นะครับ วันนี้คือเป็นพระสมเด็จที่ สร้างนอกวัดนะครับเอาไว้ว่าเรียกกันง่ายๆว่าสร้างนอกวัดดีกว่า หรือเป็นพระสมเด็จนอกวัดของหลวงพ่ออ่อนนะครับ พระสมเด็จ หลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง ออกวัดประยูรวงศาวาสวรวิหารนะครับ ก่อนจะเข้ารายละเอียดของพระแต่ละพิมพ์เนี่ยก็ ผมจะขอพูดถึง เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องพูดถึงวัดประยูรก่อน วัดประยูรวงศาวาสวรวิหารเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่นะครับ มีประวัติความเป็นมายาวนานแล้วก็มีพระกรุด้วยนะ ถ้าท่านที่เล่นพระกรุก็คงเคยได้ยินชื่อพระกรุวัดประยูรนะครับ นะฮะพระกรุวัดประยูรนี่เป็นพระอารามหลวงชั้นโทนะครับ ชนิดวรวิหารเลยนะครับถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญมากๆในกรุงเทพเขตฝั่งธนบุรีนะครับ แล้วถามว่าเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็มาว่ากันด้วยสเต็ปต่อไปนะครับก็คือ เริ่มจากนะครับที่ หลวงพ่อออดเนี่ยท่านก็ มีลูกศิษย์นั่นแหละครับ ที่ท่านได้บวชให้นะครับก็คือ พระครูพิสารธรรมโกศลนะครับ หรือหลายๆท่านรู้จักกัน ในนามปากกาของนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่า แพรเยื่อไม้นะครับที่ เป็นนักเขียนของบทประพันธ์ชื่อดังคือ เรื่องสั้นชุดหลวงตานะครับก็ลองไปหาอ่านดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะกล่าวถึง พระครูพิสารธรรมโกศล ประวัติท่านโดยคร่าวๆนะครับว่าทำไมถึงเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อออดได้ยังไงนะครับมาบวชของหลวงพ่อออดตอนไหนนะครับ พระครูพิสารธรรมโกศลนะครับ ครับ ก็เกิดวันที่3สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2468 นะครับเป็นคนจังหวัดนครศรีอยุธยาเลยนะครับ นะครับ ก็ได้เข้าทำการบวชนะครับบวชเป็นพระนะครับ ที่วัดบ้านช้างนะครับในพุทธศักราช 2488 นะครับ แล้วท่านก็ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดประยูรวงศาวาสวรวิหารเมื่อปีถัดไปครับ 2489 แล้วท่านก็ได้เริ่มงานเขียนท่านในปี 2500 ครับดังนั้นเนี่ย การที่หลวงพ่อออดท่านจะได้ทำพระของวัดประยูรหรือวัดประยูรเนี่ยก็มาจากเนี่ยลูกศิษย์ของท่านนะครับเนี่ยคือ พระครูพิสารธรรมโกศลที่ใช้ นามปากกาว่าแพรเยื่อไม้นะครับ คราวนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องกันได้แล้วก็พอทราบแล้วว่าทำไม วัดบ้านช้างเกี่ยวข้องยังไงกับวัดประยูรนะครับ ครับก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ คราวนี้มาว่าถึงพิมพ์พระของวัดประยูรเนี่ยจริงๆแล้วทุกวันนี้ก็ไม่ทราบหรอกครับที่เป็นหลวงพ่อออดท่านมาสร้างหรือมาจารให้เนี่ย นะฮะว่ามีกี่พิมพ์กันแน่ ดังนั้นเราก็จะมาว่ากันถึงพิมพ์ที่เจอกันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับซึ่งเจอได้น้อยมากๆในพื้นที่นะ น้อยอีกแล้วน้อยจริงๆครับเพราะว่า ผมเองก็เนี่ยมีอยู่แค่นี้ครับเนี่ยแล้วสององค์เนี้ยนะครับสององค์นี้นะนี่สององค์นี้ที่เลี่ยมเนี่ย คือเป็นผมยืมของน้องชายท่านหนึ่งมาในสายวัดบ้านช้างนะครับ นะฮะ ผมไม่กล้าแกะจากกรอบเลยเพราะว่าพระเขาเก็บไว้ในตลับพุกแล้วผมไม่แกะ นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่แต่ละพิมพ์ว่าเรียกอะไรว่าอย่างไรนะครับ ดูกันยังไงก็มันคงไม่มีเก๊ครับเพราะว่าแค่ของจริงก็หากันได้ยากแล้ว ไอ้ผมก็โชคดีเหลือเกินนะครับที่มีโอกาสได้สะสมเก็บอยู่ที่ตัวถึง7องค์นะครับ แล้วก็ มีพิมพ์หนึ่งที่ ผมก็มีความภูมิใจนะที่ผมเป็นคนนำเสนอ ผม ต้องบอกว่าเป็นการนำเสนอเข้าสู่ ระบบ ของสายหลวงพ่อออดเป็นคนแรกนะครับ ก็คือพิมพ์นี้นะครับ เดี๋ยวมาว่ากันว่าคืออะไรนะครับ พระสมเด็จวัดประยูรวงศาวาสอย่างที่ผมบอกทำไมถึงตีว่าเป็นสมเด็จยุค หลังปี 2500 นี้น่าจะพอเข้าใจแล้วนะ ก็เพราะว่าอย่างที่บอกครับพระครูพิสารธรรมโกศลเนี่ย ท่านบวชกับหลวงพ่อออดปี 2488 และไปประจำ เขาเรียกว่านะจำพรรษาที่วัดประยูรเมื่อปี 2489ท่านไปตอนแรกๆท่านก็คงจะเป็นพระลูกวัด แบบยังธรรมดาอยู่อาจจะยังไม่ได้สร้างผลงานอะไร พอปี 2500 ท่านเริ่มมีงานเขียนนะครับ และสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าท่านไปเปิดประวัติดูใน Google เนี่ย search เลยครับแพรเยื่อไม้ ท่านเป็นอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสถูกไหมครับ แล้วท่านมรณภาพปี 2524 ดังนั้นเลยนะครับผมบอกเลยว่า ถ้าพูดภาษาบ้านๆเนี่ยเอาง่ายๆเลยก็เหมือนท่านมี power ระดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นการที่หลวงพ่อออดท่านจะได้ถูกนิมนต์ ไปปลุกเสก พระในพิธีสำคัญ ช่วงหลังปี 2500 เนี่ยมันเป็นไปได้นะครับ นะเพราะยังไงท่านก็เป็นพระอุปัชฌาย์ของ พระครูพิสารธรรมโกศลหรือแพรเยื่อไม้นะครับ คราวนี้เข้าใจเลยไหมครับว่าทำไมสมเด็จพิมพ์นี้ถึงต้องมาหลังปี 2500 มันชัดเจนอยู่แล้วครับ และหลายๆองค์ในเนื้อในนี้ ก็มีลักษณะ เนื้อหามวลสารที่แบบใกล้เคียงกับสมเด็จ ปี 2500 ของพระออดมากเลยเนี่ยอย่างเช่นองค์เนี้ย เนี่ยครับเนี่ยเอาไงจับองค์นี้เริ่มจากองค์นี้ก่อนเลย องค์เนี้ย ปัจจุบันเนี่ยเจอกันอยู่2องค์นะคือองค์ในมือผมกับองค์ที่พี่ตี ที่แกให้ยืม พิมพ์คะแนนมา แกก็เป็นคนเก่าคนแก่พื้นที่แหละครับก็เป็นทางสายเครือญาติของพระจวนเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะ แกเอาให้ลูกสาวแกห้อยแล้วดังนั้นผมจึงเอามาไม่ได้นะครับ นี่คือ พระสมเด็จพิมพ์นางพญานะครับ ที่ถูกตีไปว่าเป็นของวัดประยูร ซึ่งก็เป็นไปได้ เพราะว่า สมเด็จนางพญาเนี่ยของหลวงพ่ออ่อนเนี่ยพิมพ์ก็เป็นเอกลักษณ์เช่นเดียวกันครับก็จะเป็นอย่างที่เคยเห็นกันนะจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นตลอดลักษณะพิมพ์นางพญาพระอ่อนนะเป็นแบบนั้นแต่องค์นี้ไม่ใช่เห็นไหมครับ จะเป็นปางสมาธิ เห็นไหมฮะ นางพญาของพระอ่อนส่วนใหญ่เป็นปางมารวิชัยนะครับ ดังนั้น เห็นไหมแต่ว่าก็เนี่ยยังอนุรักษ์ลักษณะการทำแบบเข่าตัดเข่าขาดเอาไว้เห็นไหมครับนี่แล้วเนื้อก็ค่อนข้างจะมีความเก่า เหมือนกับปี 2500 ดังนั้นจึงเชื่อว่าพระสมเด็จของวัดประยูรเนี่ยสร้างหลังปี 2500 แน่นอนแล้วองค์นี้มีจานด้วย ฮะมันก็เลย คือจะพูดตรงๆถ้ามีจานลักษณะนี้ก็ต้องตีเป็นหลวงพ่อออด 100% อยู่แล้วลักษณะการสร้าง ที่มีรอยปาดนะครับ มันหนีไม่ออกครับ แต่ถ้าจะตีวัดบ้านช้างตอนนี้ก็ยังตีไม่ได้ครับ หนึ่งด้วยเนื้อหาสาระสอง พิมพ์เนี่ยสำคัญนะครับ ให้สังเกตพิมพ์เนี่ย พิมพ์วัดประยูรเนี่ยผมเริ่มจากพิมพ์นี้ก่อนก็จะไล่ให้ดูว่าเป็นพิมพ์ที่ เหมือนกับ เป็นช่างฝีมือในกรุงเทพอ่ะ นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะทำให้การแกะพิมพ์ศิลปะ ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เนี่ยอย่างเนี่ยพิมพ์เนี้ย ก็จะมีลักษณะของหูยาวครับเนี่ยเหมือนเป็นพิมพ์พระพุทธอ่ะเขาทำเป็นหูยาวๆอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะเนี่ย ครับเป็นศิลปะของวัดประยูรนะครับต้องลองไปดูประวัติดูนะฮะเนี่ยอย่างองค์นี้ก็เป็น เนี่ยเห็นไหมครับหูยาวไหม เนี่ยมีหูยาวๆเป็นติ่งขึ้นมาเหมือนพระพุทธเจ้าครับที่จะหู ท่านจะมีติ่งหูยาวหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ ไม่รู้ เนี่ยอย่างน้อยก็เราก็เห็นกันได้อยู่แล้วพิมพ์ของพระในกรุงเทพจะเป็นลักษณะเนี้ยนะครับดังนั้นเนี่ย สมเด็จนางพญานะครับวัดประยูรจึงเป็นลักษณะนี้ และปัจจุบันก็เห็นกันในโซเชียลที่เห็นกันโชว์กันอยู่เนี่ยก็มีแค่2องค์อ่ะ องค์นี้กับอีกองค์หนึ่งแค่นั้นเอง นะครับดังนั้นก็ท่านก็จำพิมพ์เอาไว้เผื่อท่านไปเจอนะครับตามสนามพระหรือเจอในบ้านนี่ก็ ถือว่าท่านโชคดีนะครับ และผมก็ยินดีรับเช่าเช่นเคยนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่ายินดีรับเช่านะผมเก็บพระหลวงพ่อออดอยู่โดยเฉพาะวันนี้ผงนะครับ ราคาคุยกันเลยครับแล้วแต่ท่าน ผมเช่าได้ผมก็เช่าไม่ใช่ปัญหาครับ นี่คือพิมพ์นางพญาหลวงพ่อออดนะครับเซฟภาพไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะค้างภาพไว้สัก5 วินาที นะครับเนี่ยแล้วท่านก็เซฟได้เลยนะครับ ครับผม ต่อไปเป็นพิมพ์ที่ ก็จัดว่าหายากแต่ปัจจุบันก็ที่เห็นก็คือเจอ3องค์4 3องค์4องค์นะ ผมมีองค์เดียว นะครับน้องชายท่านนี้ให้ผมมาองค์หนึ่งผมไม่กล้าแกะข้างหลังไม่เห็นรอยไม่ได้ดูรอยจานกันเลย ผมก็เรียกพิมพ์นี้ว่า พระสมเด็จ พิมพ์ปกโพนะครับ เอาแค่ปกโพพอละ จะเรียกว่าปกโพย้อยก็ได้เนี่ย นะครับแต่เรียกปกโพพอแล้วมันยาวไปเอาเป็นปกโพวัดประยูรวงศาวาสแล้วกัน ก็จัดว่าค่อนข้างหายาก นะครับก็เจอกันอยู่แค่นี้ครับไม่ได้เจอกันเยอะเลย นะครับ พระของหลวงพ่อออดนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ก็หายากกันทุกพิมพ์อยู่แล้วนี่แล้วผมก็เพิ่งจะไลฟ์วันนี้เลยนะพระองค์นี้ผมก็ได้มายังไม่ได้มีเวลาส่องนะ เดี๋ยวผมจะลองส่องลองดูความแตกต่างพิมพ์เดียวกันไหมเนี่ยเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง แต่ดูแล้วพิมพ์เดียวกันนี่แหละครับฐานกี่ชั้นเนี่ย1 2 3 4 1 2 3โอเคครับฐานเท่ากันแต่การตัดก็อย่างว่าอาจจะตัดสั้นตัดยาว อ๋อพิมพ์เดียวกันแน่นอนครับเดียวกันแน่นอน แต่องค์ทางซ้ายมือจะกดตื้นกว่าเห็นไหมมิติของพระจะต่างกันเลยนี่ของผมทางขวามือผมจะลึกกว่า นะครับ รอยจาน5ตัวข้างหลังนี่ผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ รอยจาน5ตัวข้างหลังแล้วองค์นี้พิเศษเลย นะครับเนี่ยรอยจาน5ตัวด้านหลังเห็นไหมครับ แต่องค์นี้เป็น10ตัวครับท่าน ทุกท่านดูดีๆ อันนี้คือจานซ้อนเงาขนาดแท้เลย เห็นไหมฮะ ท่านจานซ้อนเข้าไปที่จุดใกล้เคียงกันในตำแหน่งใกล้เคียงกันนะ2ตัวนะ เนี่ยอย่างดูจานท่านบนที่เป็นเลข8เหมือนตัวถองท่านเนี่ย ไม่เห็นนะแหมนี่ดูอย่างนี้ก็ได้เนี่ย นะฮะเห็นไหมครับ หายากนะครับอันนี้ก็ถูกจัดเป็น rare item ชิ้นหนึ่ง ปัจจุบันนะแต่ถ้าต่อไปเจอเยอะอาจจะไม่ใช่ rare item แล้วก็ได้ เพราะอย่างว่าครับพระ ที่สร้างในกรุงเทพเนี่ยไม่น่าจะสร้างจำนวนน้อยมากหรอกครับ ก็น่าจะมีระดับหนึ่งแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะไม่เยอะก็ได้เอาว่าเราดูกันยาวๆดีกว่านะครับแต่ปัจจุบันเจอแค่นี้ อยู่ที่มือผมองค์หนึ่งอยู่ที่น้องคนนี้องค์หนึ่งนะครับน้องโน้ตนะน้องโน้ตบอกชื่อได้เลย แล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็นสภาพหักแล้วก็ล่อยมากก็ เปลี่ยนมือไปแล้วไม่รู้อยู่ที่ใครผมจำไม่ได้ครับ สมเด็จปกโพย้อยวัดประยูรวงศาวาสของหลวงพ่อออดวัดบัญชานะครับ เนี่ยเนื้อหาก็จะเป็นประมาณนี้ไม่จัดจ้านเหมือนสมเด็จยุคต้นของหลวงพ่อนะ จะเห็นได้ชัดเลยครับเห็นไหมเนี่ยเนื้อเขาไม่จัด นะครับแล้วพิมพ์ลักษณะศิลปะในการแกะพิมพ์พระเนี่ย ไม่ใช่ของวัดบัญช้างแน่นอน ครับ ว่าทีมต่อไปเลย ต่อไปเป็นสมเด็จ วัดประยูรที่มาขานชื่อตัวหลังนี้ผมเรียกเนี่ยคือ พิมพ์อกครุฑครับ นี่ พี่ชายหนึ่งบอกก็เรียกอกครุฑเศียรบาทเลยว่ากันตามนั้นนี่คือพิมพ์อกครุฑเห็นไหมอกท่านจะผายๆเหมือนครุฑนะครับนี่ นะครับนี่ผมมีอยู่3องค์ยังมีคนถืออีกนะ มีอีกตอนนี้องค์พิมพ์นี้น่าจะเห็นจากที่ผมเห็นเนี่ยน่าจะประมาณ5องค์แล้ว ครับ5องค์ นี่ครับเนี่ยพิมพ์เดียวกันทั้งหมดเนี่ยเนื้อเขาจะ จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อของ พระสมเด็จพิมพ์เนี้ยเนี่ยอันนี้จานกลับหัวด้วยจานเปียกกลับหัว เห็นไหมฮะ นี่ดูสิครับเห็นไหมครับ ผมว่าเนื้อของพิมพ์นี้ที่ผมอีกอย่างที่ผมเชื่อว่าหลังปี2500เพราะว่า ความเก่าเนี่ยผมว่าอยู่ระดับปี0กว่าเหมือนสมเด็จวัดปราสาทนะครับ แล้วหลวงพ่อออดท่านก็มีประวัติในการไปปลุกเสกพระวัดปราสาทด้วยนะครับดังนั้นนะครับ มันมีอะไรที่เชื่อมโยงกันหลายอย่างนะ แล้วถ้าใครเล่นพระวัดปราสาทเนี่ยใครเคยมีสมเด็จวัดปราสาทก็จะเนื้อประมาณอย่างเงี้ยครับ ความเก่าอยู่ระดับเดียวกันนะครับ นี่องค์แต่องค์นี้ได้แบบเลี่ยมเลยอันนี้ผมก็ เช่าพร้อมขบวงเลยตรงนี้องค์นี้ก็สวยนะครับ เนี่ยลักษณะพิมพ์ในกรุงเทพเนี่ยไม่ใช่พิมพ์ของ ศิลปะคนละตัวกันกับวัดบ้านช้างแน่นอนนะครับ นี่ก็จาน5ตัวเหมือนกัน เห็นไหมครับ เห็นเลยนะครับ เนี่ยแต่ลักษณะการทำพระหลวงก็ยังอยู่ในพิมพ์นี้เห็นไหมลักษณะการปาดหลัง เนี่ยเวลา จริงๆแล้วผมไม่อยากบอกนะว่าปาดหลังปาดหลังคืออะไรนะครับ เดี๋ยวคนทำเก๊อ่ะมันจะไปทำได้ เพราะทุกวันนี้รอยปาดเนี่ย ที่มันอยู่ในพระเก๊เนี่ยผมบอกให้นะ มันไม่ได้มันก็คือรอยปาดที่เขาทำมาแหละเขาอาจจะเอาพวกแปรงสีฟันเลืออะไรสักอย่างไปปาดให้มันเกิดรอยอ่ะนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่วิธีนั้นนะครับเอาว่าผมไม่พูดดีกว่า ก็ให้เขาไปค้นหากันต่อไปกับคนทำเก๊นะ ครับผมให้เขาไปค้นหากันเอาเองบ้าง บอกหมดเดี๋ยวเอาไปทำเลียนแบบกันหมดคราวนี้ดูยากเข้าใหญ่ ทุกวันนี้ยิ่งพัฒนาลายมือไปอยู่แล้วด้วยครับ ดังนั้นนะนี่นะครับนี่คือเอกลักษณ์สำคัญ อันนึงเลยของหลวงพ่อออดคือรอยปาดด้านหลังและรอยจานนี่คือเป็นจุดตายเลยนะ จุดตายเลยเดี๋ยวผมไปหยิบบล็อกเกมาไว้ใกล้ๆตัวก่อน กลับมาแล้วครับก็เนี่ยครับพิมพ์นี้คือเขาเรียกว่าพิมพ์อกครุฑนะครับอกครุฑเศียรบาทแล้วกันนะครับ เนี่ยเนื้อหาก็จะประมาณนี้เลย นะครับในองค์นี้ก็จานนี่เห็นไหมเดี๋ยวจานหลวงพ่อนี่ผมบอกเลยมีเสน่ห์มากเนี่ย จานเปียกจานแห้งลายมือท่านยุคนี้ดีแล้ว ท่านจานได้หลายแบบแล้วหัวจะหยักมั่งอะไรมั่งแต่ลายมือท่านค่อนข้างจะเที่ยง เห็นไหมช่องไฟสวยงามนะครับลงรอยจานหลังพระที่มีความเหนอะก็จานได้อย่างแม่นยำสวยงามและ ลื่นไหลแล้วครับ อกคุดเสียนบาท และพิมพ์ต่อไปนะครับพิมพ์นี้อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ในตอนแรกว่าเป็นพิมพ์ที่ผมค่อนข้างมีความ ภูมิใจนะครับเพราะว่า เป็นพิมพ์ที่ไม่เคยมีใครนำเสนอนะครับ ผมเนี่ย คนที่เขาขายมาให้ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนเล่นพระสายของกรุงเทพนะครับ เขามีประวัติคือเขามีอาจารย์ที่ อาจารย์สอนพระเขาเนี่ยหรือบางที่เขานับถือเป็นอาจารย์เนี่ย เป็นคนที่เคยนิมนต์หลวงพ่อออดไปในกรุงเทพนะ เขาก็เลยบอกให้พี่คนนี้เขารู้จักหลวงพ่อออด ท่านเก่ง เขาก็เลยลองมาซื้อเช่าเก็บดูแล้วเขาก็มีสมเด็จดีๆหลายองค์เหรียญอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เช่าเนี่ยเก็บ แล้วองค์นี้เขาบอกว่าเขาเก็บไว้นานแล้วแต่เขาไม่กล้าขายเพราะว่ามัน เข้าใจไหมลักษณะการทำเนี่ยมันเป็นพระหลวงพ่อออด นะครับรอยปาด มีรอยจาน นะครับแต่อย่างว่าครับถ้าคนไม่ได้เล่นแบบ ศึกษาแค่จริงๆแล้วลึกๆมาไล่ดูมีหลายๆอย่างคามือติดมืออย่างผมเนี่ยก็เรื่องอาจารย์ก็จะยังไม่แน่ใจครับว่า มันเป็นจานเกหรือเปล่า แต่ผมอ่ะ เช่าไว้ก่อน เช่ามาพอดูปุ๊บโอ้โหนี่มันพระหลวงพ่อออดนี่ ผมก็ตีลงวัดประยูรเลยครับ เนี่ยนี่คือองค์แรกที่ผมได้มานะ ทีแรกผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรผมก็เลยเรียกว่าพระสมเด็จพิมพ์ฐาน3ชั้นนะครับ องค์นี้เนี่ยพระสภาพเขาก็แบบใช้อ่ะมีใช้มาเห็นไหมเขาเจ้าของเดิมเขาอุดทองมาในเนื้อด้วยเนี่ยทาแปะทอง เนี่ยมันไม่ใช่ทองเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทองที่เก่าที่มีอายุหน่อยนะครับ เนี่ยมันฝังมาในเนื้อเลยเนี่ย มีอายุแล้วนะครับเนี่ย รอยจานด้านหลังก็มีแต่เป็นจานแห้งนะองค์เนี้ยเป็นจานแห้งนะครับ ซึ่งตอนแรกมาทีแรกผมโพสต์ตรงในกลุ่มเนี่ยทุกคนงงมันไก่ตาแตก ผมงงว่าไอ้นี่มันเอาพระอะไรมาโชว์วะ ข <laughs> ออนุญาตที่ต้องพูดคำนี้นะ มีคนคิดอย่างนี้จริงๆ แม้แต่แอดมินผมเนี่ยผมเอาให้ดูเนี่ยเขาก็ยังไม่มีความมั่นใจเลยครับ ว่าอันนี้คือพระหลวงพ่อออด เพราะเขาจะมั่นใจว่ารอยจานต้องดูกันที่เปียกมันจะชัวร์พอแห้งก็กลัวจะมาจานยัดนะเหมือนที่ชอบเอาวัดสามกอมายัดเป็นพระหลวงพ่อออดกันนะครับ อย่างที่ผมได้องค์นี้มาเนี่ย นะครับ ผมเชื่อสนิทใจแล้วว่าพระหลวงพ่อออดเพราะผม เชื่อในรอยจานและเชื่อในเนื้อหามวลสารวิธีการทำของพระ ผมก็เก็บไว้ผมไม่สนใจทั้งสิ้น จนมาเจอองค์นี้อีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้ถูกโพสต์โดยพี่ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่แถวบ้านสร้างแหละเป็นนักเล่นพระซื้อขายในสนามเนี่ย มันมีรอยจานข้างหลังอย่างเงี้ย แล้วผมบอกนะ องค์เนี้ยคนที่เห็นเนี่ยรอยจานเงี้ยมันปฏิเสธไม่ได้ครับเนี่ยจานดีด้วย เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย จานดีด้วยไม่ใช่จานไม่ดี แต่ลักษณะการปาดขององค์เนี้ยมันเป็นปาดแนวตั้ง หลายๆคนเห็นก็ ไม่กล้า ที่จะซื้อกันสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็จัดมาซะนะครับเห็นตัวจริงแล้ว ต้องจบครับ เพราะเรามีความมั่นใจแล้วเราดูรอยจานขาด ผมแม่นในรอยจานหลวงพ่ออ่อนระดับหนึ่งนะครับก็เห็นมาเยอะครับ ปฏิเสธไม่ได้แล้วผมจำพิมพ์ได้ไงนี่เห็นไหมคราวนี้มาเทียบพิมพ์แค่2องค์นี้ก่อนนะ ดูนะครับลักษณะพิมพ์เนี่ยอันนี้คือ พระที่ผม ชี้เลยว่าเป็นวัดประยูรเป็นคนแรกเลยนะเนี่ยดูเห็นไหมลักษณะซุ้ม เห็นไหมครับนี่ ดูไหมครับ ฐานพระเดี๋ยวผมเอาที่จิ้มก่อน ฐานพระนะครับดูที่ฐานนะครับนี่ เห็นไหมครับ ถึงแม้แต่องค์นี้จะร่อยไปหน่อยนะครับ แต่เราจะเห็นได้เลยว่าฐานชั้นนี้ชั้นแรก ลักษณะเขาจะตวัดขึ้นนะครับ ตวัดขึ้นหน่อยซึ่งองค์นี้มีให้เห็นเลยว่าตวัดขึ้นจริงๆคือมันต้องมีของเทียบอะครับมันถึงจะบอกได้เนี่ยอย่างหูเนี่ยเห็นไหมตรงส่วนหูที่ยาลงฝั่งนี้ขององค์นี้ฝั่งนี้ก็มีนะครับแต่พระเขามีความ ลั่น อย่างที่ผมเคยบอกอะพระ เขาลั่นเขาลานเนี่ยพระเก่ามันดูเนี่ยมันลั่นอย่างลานอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยมันได้อายุอะบางทีเนื้อผสมอาจจะแบบอยู่ที่การเก็บด้วยการใช้ด้วยเนี่ย นะครับ และผมให้องค์นี้มาเนี่ย ผมนั้นพูดอยู่ประจำนะใครเคยคุยผมเชื่อเรื่องแรงดึงดูดเสมอครับ แรงดึงดูดของพระและเจตนาให้เราอยากจะมีอีกเนี่ย ทำให้ผมเจอองค์นี้ครับ คราวนี้เจอองค์นี้เนี่ยมันจบแล้วชัดเจนแอดมินผมเชื่อแล้วว่าใช่พระหลวงพ่อออดพระองค์เนี้ย เป็นของคนในบ้านช้างแหละ เขาเห็นผมโพสต์ไงเขาถึง เอ๊ะใช่หลวงพ่อออดไหมเขาเก็บไว้นานละ ทั้งนี้มีรอยจานเห็นไหมปาดลงเหมือนกันนะครับลักษณะการปาดแนวตั้ง รอยจานก็มีครับองค์นี้ไม่ใช่ไม่มี5ตัวก็ชัดนะ เดี๋ยวผม ถ่ายรูปเอาไว้ดีกว่าเอารูปดูรอยจานองค์นี้ดีกว่า นะครับ สักครู่นะครับนี่รอยจานองค์นี้ จะแก่น้ำมันด้วยจริงๆแล้วเนื้อหนาจริงเขาจะแก่น้ำมันนะครับนี่ผมถ่ายเอาไว้ เนี่ยดูรอยจานนี่ครับเนี่ยจะเป็นจานแห้งเห็นไหมนี่ดูโอ้โห ลายมือหลวงพ่อชัดๆแบบนี้ จานเก่ามีอายุดูเนื้อหาสาระเขานะครับ มวลสารนี่เห็นเลยว่ามี ดูสิครับเนี่ยตัวกิ ลายมืออย่างเงี้ยครับที่ตัวเก๊เป็นแบบไม่ได้ครับ เส้นตรงคมชัดลากไปด้วยความมั่นใจทั้งตัวอุตัวตุนะครับเนี่ย ชัดเจนครับ สุดท้ายแล้วผมก็ได้ครอบครองเป็นเจ้าของนะครับ พระสมเด็จ ฐานสามชั้นวัดประยูรวงศาวาส และพอดีจากการที่ผมได้เผยแพร่บ่อยๆในกลุ่มก็มีน้องท่านหนึ่งก็ น้องหรือพี่ไม่ทราบก็คือคุยกับพระมีเป็นสวยๆหลายองค์นะ เขาก็เลยโพสต์ว่าเนี่ยถ้ามันก็เนี่ยทำให้เขามั่นใจองค์นี้คือพระหลวงออดทำให้เขารู้ว่าที่เขามีคือหลวงพ่อออดผมเลยดีใจมากนะครับ ที่การเผยแพร่ของผมทำให้เขารู้ว่าอ๋อพระที่เขามีคือมีที่มาที่ไปละ ก็เลยเจอพิมพ์นี้องค์ที่4อยู่ที่น้องชายท่านหนึ่งในกลุ่มนะครับ ผมคงไม่พูดชื่อ Facebook นะครับไม่คงไม่พูด ครับเอาเป็นว่าตอนนี้สมเด็จวัดประยูรวงศาวาสเท่าที่พบเจอกันนะในตอนนี้นะครับ ที่ว่ายืนยันชัดเจนว่าใช่แน่ๆครับก็จะมีนะครับ สมเด็จพิมพ์นางพญา วัดประยูรวงศาวาส ปางสมาธิครับ นางพญาปางสมาธินะครับวัดประยูรวงศาวาส พระสมเด็จปกโพย้อยนะครับ วัดประยูรวงศาวาส ด้านหลังลายมือจารหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างนะครับ นี่การปกการป่าชัดเจน พระสมเด็จพิมพ์อกครุฑเศียรบาทครับ วัดประยูรวงศาวาส หลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง จานด้านหลัง5ตัวครับ และพิมพ์สุดท้ายที่เพิ่งปรากฏ เข้ามาล่าสุดในโลก โซเชียล เอาองค์สวยนะเอาองค์สวยดูด้วยกัน พระสมเด็จพิมพ์ฐาน3ชั้น หูใบสีด้วยนะองค์เนี้ย เอาแค่3ชั้นพอ นะครับ วัดประยูรวงศาวาส หลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง จานหลัง5ตัวเช่นเดียวกัน นะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็พูดถึง พิมพ์พระสมเด็จวัดประยูรวัดบ้านช้างแล้วเอ้ยวัดประยูรวงศาวาสแล้วนะครับแหมพูดผิดเลย ก็รู้จักกันไปพอสมควรนะครับ ปัจจุบันนะครับยังไม่เจอของเก๊เพราะของเก๊เองก็คงไม่มีใครเอาไปถอดชั่วโมงนี้ หายากครับอยู่ที่ผมก็เยอะแล้ว เนี่ยบอกโชว์พอเก๊อีกรอบนึง ครับเพราะดังนั้นถ้าเมื่อไหร่คนทำเก๊เจอแล้วพระก็มีราคาแล้วด้วยเนี่ย ท่านก็อาจจะเจอการถอดพิมพ์ลงเรซินแบบนี้นะครับ แล้วพิมพ์แบบนี้ด้วยถอดไม่ยากครับ ถอดปุ๊บได้ปั๊บแต่รอยจานไม่มีทางทำได้ครับผมเชื่อว่าด้วยบารมีของหลวงพ่อเนี่ย คนที่พยายามจะ ปลอมลายมือจานหลวงพ่อเนี่ยยังไงก็ทำไม่ได้ไม่เหมือน นะครับ และผมเชื่อว่าพวกที่มีเจตนาที่จะหลอกลวงคนอื่นเนี่ย ต้องมีอันเป็นไปทุกคนครับ จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับพระสมเด็จ วัดประยูรวงศาวาส หลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง จาน5ตัว หรือท่านปลุกเสกให้แน่นอน สวัสดีทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับพบกัน EP ข้างหน้าต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ